เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา ตรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิท หลับตาพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ คอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวของเรา ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะ ให้ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายจริงๆนะลูกนะ ทำใจให้ ชุ่มๆ เบิกบาน ให้ใจใสๆ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้อยู่เย็นเป็นสุข เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร มีแต่ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่ 7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก สำหรับชีวิตของเรานะจ๊ะ เพราะนอกจากจะเป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วนะ ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ ท่านหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะใจของท่านมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงฐานที่ 7 ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทีเดียว วิบากกรรมวิบากมารทั้งหลายเนี่ย จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจะถูกตัดรอนไปเรื่อยๆก็เพราะใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเดียว ที่จะปรับสภาพ กายและใจของเราเนี่ย จากสิ่งที่มีมลทิน ไม่บริสุทธิ์ ไปสู่สภาพใหม่ที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น วิบากกรรมวิบากมาร ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละตรงนี้ ที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาใจใส่ คือเอาใจของเรามาหยุด นิ่งนิ่ง นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ จนกระทั่ง ใจหยุดได้สนิท ติดอยู่ตรงกลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เหมือนหล่นจากที่สูง แล้วก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมา อยู่ที่ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ใจเราพ้นมลทิน ความไม่บริสุทธิ์ ไประดับหนึ่ง วิบากกรรมวิบากมารบรรเทาไประดับหนึ่ง เราจะเห็นความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆ เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ สัมผัสได้ เข้าถึงได้ และรู้สึกได้ว่าใจของเราบริสุทธิ์ ซึ่งมาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ เป็นอิสรภาพ ในระดับหนึ่งทีเดียว จะเป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน จะปรากฏเกิดขึ้นตรงนี้แหละ จะใส บริสุทธิ์ ใสเย็น กระจ่างอยู่กลางกาย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เจิดจ้าแต่ไม่แสบตาเนี่ย ใจจะใสใส เย็นเย็น จะตั้งมั่นนิ่งแน่นอยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วต่อจากนั้น ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเอง แล้วก็เห็นดวงธรรมในดวงธรรม ที่ซ้อนๆกันอยู่ ที่ใส เป็นแก้ว เหมือนดวงแก้วซ้อนดวงแก้ว ซ้อนๆกัน แล้วก็จะเห็นกายในกายซ้อนๆกัน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์กายรูปพรหมกายรูปพรหม กระทั่งถึงกายธรรมกายองค์พระ ที่ใส บริสุทธิ์ เกศดอกบัวตูม สวยงามมาก ใส บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้นฐานที่7ตรงนี้สำคัญนะลุงนะ ที่จะปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ให้กับเรา แล้วก็มีสุขในปัจจุบันได้ ตรงนี้สำคัญสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทุกคนก็จะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ปกติของใจ จะแวบไปแวบมา เพราะคุ้นเคยกับการ นึกถึงสิ่งภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์คนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น เพราะนั้น เราก็หลุดจากความบริสุทธิ์ หลุดจากความสุข หลุดจากความสว่าง หลุดจากการเห็นแจ้ง การรู้แจ้ง หลุดจากตรงนี้แหละ ฉะนั้นเราก็ต้องดึงกลับเข้ามาใหม่ ปรับสภาพกายของเราที่ เสียสภาพไปช่วงหนึ่งของชีวิต ให้ มามีสภาพที่ดีขึ้น เป็นตัวตนที่แท้จริง ที่ใส ที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นสภาพของชีวิตดั้งเดิม ที่ประเสริฐที่เลิศ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ นึกถึงภาพ แห่งความบริสุทธิ์ของของใสๆ เพื่อดึงใจกลับมาหยุดนิ่ง เชื่อมให้ติดสนิทอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เป็นเพชรใสๆกลมรอบตัว ที่ใส บริสุทธิ์ สว่างอยู่กลางกาย ขนาดไหนก็ได้ ตั้งแต่โตถึงแก้วตาของเรานะ กลมรอบตัวใส บริสุทธิ์ ให้นึกถึงภาพ เพชรเม็ดนี้เป็นเครื่องหมายที่หยุดใจ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใช้ความพยายาม อย่างพอดี ไม่ตึงไม่หย่อนไป นึก นุ่มๆเบาๆ สบายๆอย่างพอดี ไม่ตึงไม่หย่อนไป ไม่ใช้กำลังในการนึก มากเกินไป ไม่เค้นภาพ ไม่เน้นภาพ แค่นึกนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบาย คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบ ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ ต้องเบาเบา สบายสบาย และใจเย็นเย็น พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆโดยให้เสียงของคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน นุ่มนวล ดังออกมาจากในกลาง เพชรเม็ดนั้น ที่อยู่ที่ กลางท้องของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่ 7ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจเย็นๆประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่ง มันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เหลือแต่ใจหยุด อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กลางดวงใสๆ ที่ใส ละเอียด เหมือนเพชรใสๆที่ต้องแสง อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหรือน้ำแข็งใสๆหรือกระจกใสๆอย่างน้อยก็อย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนผู้มีบุญ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ อากาศกำลังสดชื่น แจ่มใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูก ผู้มีบุญทุกๆคน จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งใจฝึกฝนอบรมใจกันไปให้ดี เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ